เสียงนี้โคตรทุเรศเลยนะครับพี่ๆรีบไปกันดีกว่า ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีลุงป้านาอาทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับผม PEE ชมป่าอีกเช่นเคยนะครับ ก็อันนี้เนี่ย เป็นวันที่สอง ของ การเข้าป่าจะไปหาพระราชาเมืองลับแลแล้วนะครับ ก็เดินตั้งแต่เช้าตู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงกว่าแล้วนะก็คือ เดินไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะแต่ก็ได้พักกินข้าว กินอะไรไปละแต่ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไป ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่กับ พี่ซูสุดหล่อคนเดิมนะครับ ก็ พี่ๆว่าไงพี่ๆว่า น่าจะเป็นลูกของ พระราชาหรือเปล่าเพราะว่า พี่ซูเนี่ยมีเหมือนไอเม็ด อะไรสักอย่างเป็นเหมือนไม่นินก็หยกนะ ก็เหมือนที่พระราชาบอกมันมีอานุภาพเอาไว้คุ้มครองพวกภูตผีปีศาจไม่ให้อะไรมาทำอะไรพี่ซูได้แต่พวกโจรที่เคยจับพี่ซูไปเนี่ยก็น่าจะไม่รู้เพราะพี่ซูเนี่ยเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเดินได้มาถึงเกือบครึ่งทางแล้วครับพี่ๆ ก็ ใกล้ ความฝันเป็นจริงละ ก็เข้าป่าแต่ละทีเนี่ยคือ วันสองวันสามวันเลยนะครับก็ หากใครจะติดต่อมาก็ลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะเข้าป่าเนี่ยมันไม่มี สัญญาณหรือว่า อะไรแต่ถ้าอยู่ที่สูงเนี่ยน่าจะมีสัญญาณนะครับ เนี่ยถ้าผมได้ลง คลิปติดต่อกันเนี่ยก็คือถ้าได้ลงคลิปถ้าคลิปเนี้ยพี่ๆเจอแล้วก็คือ ผมอยู่บ้านแล้วนะครับผมก็จะ ไลฟ์สดให้พี่ๆดู ก็ไม่รู้ว่าจะมีพี่ๆเนี่ยเข้ามาดูหรือเปล่าแต่ผมก็อยากจะลองไลฟ์สด ให้เขามาถามกันให้พูดคุยกันนะครับเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดคุยนะครับ โอเคพี่ซูพร้อมจะไปหาพระราชายัง
พร้อมครับ
พี่ซูก็พร้อมไปเจอพ่อแล้วนะไม่รู้ว่าจะใช่พ่อพี่ซูเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรพี่ซูก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเพราะผมก็รักพี่ซูเนี่ยเหมือนพี่ชายคนหนึ่งแล้วนะตอนนี้ก็คือพี่ซูเนี่ยอยู่กับผมมาก็นานละ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะ ไปลุยกันต่อเลย แต่ก่อนจะไปนะฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนคนที่เพิ่งมาดูหรือว่าดูตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยฝากวอนพี่ๆทุกคนเนี่ยหรือลุงป้าน้าอาทุกท่านเนี่ยติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนไปหาพระราชาเมืองลับแลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับ ลุยครับ ตอนนี้ก็ จะเดินทางกันต่อเลยนะครับเหมือน เส้นทางเนี่ยจะ แปลกๆไป นี่น่าจะเป็นรอยไฟไหม้นะครับ รอยไฟไหม้ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เขาเส้นทางเนี่ยเหมือนจะแปลกๆไปเลยนะ ก็คือไม่ใช่ เหมือนไม่ใช่เส้นเดียว ก็คือทางนี้จะลกน่าจะไปทางนี้ เส้นทางเนี่ยมันรกแปลกๆนะครับ เหมือนเส้นที่ผมเนี่ยเหมือนเคยไปโอ้ยแมงมุม ไปเอานินแร่นินดำทมิฬนะ เส้นเนี่ยมันเส้นนั้นมากๆเลยนะครับพี่ๆ รีบไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไป สู้ตามผมมาติดๆนะเดี๋ยวหลง
ไม่ได้ทีนะ เนี่ยผมตั้งขึ้นเลย
โอเคพี่ ก็ทางมันอาจจะ เปรี้ยวนิดหน่อย โอ้ไม่เปรี้ยวนะครับรก
ตรงนี้อยู่ที่ไหนแล้วนะ
ตรงนี้น่าจะเข้าเขตแล้วโอ้ยพี่ๆเจอเห็ด พี่ครับเจอเห็ดครับโอ้โหเจอเห็ดเต็มเลย มาพอดีเลยเนี่ย เจอเห็ดเต็มเลยพี่ๆ เดี๋ยวเราขอขุดดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้ต้มกินกัน โอเคครับเดี๋ยวผมขอขุดสักแป๊บนึง ตอนนี้นะครับพี่ๆก็ เจอมา ประมาณโอ้ย เกือบโลได้อยู่นะครับเดี๋ยวพี่ซูเนี่ยจะเป็นคนถือนะพี่ซูอยากถือ ก็เดี๋ยวเรา เดินกันต่อเลยครับพี่ๆแต่ทางเนี่ยเหมือนมันจะเป็นทางแปลกๆเห็ดก็จะเหมือนจะโรยแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกไม่น่ามีคนมา หานะมันก็เลยขึ้นเลยจะโรยก็พวกผมเจอพอดีก็ ถือว่าดีเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ยจะพาพี่ซูเนี่ยไป นั่งพักก่อน ก็จะได้รีบเดินขึ้นไปหาอุ้ย พระราชานะครับ ก็ถ้าเจอก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ รีบเดินรีบเจอ เสียงเหมือนนกเลยนะครับ ดูระวังนะ ร้อนมากๆเลยครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยคือบรรยากาศเย็นมาก ถึงแดดจะออกแต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเย็นวูบวาบเลยนะครับ ใช่ไหมพี่ซู
เย็นมากเลยพี่
เย็นแบบวูบวูบวาบวาบเลย
เนาะผมรู้สึกคนเดียวเย็นไง
เย็นเย็นพี่ซู
ผมว่าเย็นนะ
เย็นเหมือนห้องแอร์เลยพี่พี่แบบฟุบฟุบ เสียงนกอะไรวะ
เสียงอะไรอะพี่
น่าจะเป็นเสียงนกอะพี่ไม่ต้องไปสนใจหรอกพี่ซู
ไม่เคยได้ยินเลย
ผมว่าละ พอเส้นทางมันดูแปลกๆพี่ซู เดินตามผมไม่ติดติด เดิน
มันเสียงอะไรอะ
เดินตามผมติดติดนะ
ได้ มันคือเสียงอะไรอะพี่
เสียงไม่มีเสียงอะไรแล้วพี่ พี่พี่ พี่พี่ ตอนนี้เราอยู่ในเขตโหงพาย ผมจะไม่บอกพี่ซู ไม่มีแล้วพี่ซูไม่ต้องคิดมากเดินตามผมก็พอ
เสียงอะไรพี่
ไม่มีเสียงอะไรพี่
เสียงมันเหมือนมันมาไกลเรื่อยๆเลยนะ
อืมไม่ต้องสนใจพี่ เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก่อนพี่ซู ให้พี่ซูนั่งก่อน โอ เคพี่พี่เดี๋ยวผมขอนั่งพักสักครู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้เดินออกห่างมาไกลพอสมควร ก็ขอนั่งพักก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็ร้อนมากๆเลยตอนแรกก็ยังเย็นอยู่นะ แต่ตอนนี้คือร้อนมากๆเลยนะครับพี่ๆก็ให้พี่ซูนั่งพักกันก่อนเพราะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นละ ก็คือเดินมา หลายชั่วโมงแล้วนะครับ ตัวนี้มอมแมมไปหมดเลย คือ จากเล็บขาวๆนี่ดำปีเลยพี่ๆเดี๋ยวต้องไปหา ลำธาร สักหน่อย ต้องไปหากินน้ำแถวลำธารแล้วก็
เสียงอะไรพี่
มันไม่ใช่เสียงอะไรหรอกพี่ไม่ต้องไปสนใจหรอก เหมือนเป็นเสียงของ นกมากกว่า เชื่อผมไม่ต้องสนใจหรอกพี่มันน่าจะเป็นแค่เสียงนกนะ เออ เสียงนกเนี่ยมันก็น่าจะนกป่าเนี่ยแหละ
มันตามมาเรื่อยๆเลยนะ
อืม
หืม มีคนด้วยเหรอ
ไม่มีพี่พี่หูว่าวไปเปล่าพี่น่าจะหูว่าวไปเองแหละ
อืม
ของของอะไรวะ
มันเอาจะเอาข้องอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่
มันจะเอาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลัว เช้ากลางวันแสกๆขนาดนี้ กลางวันขนาดนี้ไม่ต้องกลัวนะครับพี่พี่ เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อดีกว่าเราจะไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้ามันเกินไปเนี่ยผมต้องใช้ เหล็กไหลช่วยนะครับถ้ามันเกินไปจริงๆ เหมือนมึงแจ้วอ่ะมึงใครวะ ออกมาตัวตัวได้ไหม แบบเห็นจะจ้าเนี่ย ไปพี่ๆรีบเดินทางกันต่อดีกว่าไม่ต้องไม่สนใจนะ ไปพี่ซูรีบเดินทางดีกว่า พี่ซูเดินข้างหน้าผมดีกว่าเดี๋ยวผมคุมหลังให้พี่ซู เฮ้ยใจเย็นพี่ซู
แล้ว แล้วพี่จะรู้แบบไปทางไหนอะ
ไปนู่นเลยครับเดินตรงไปพี่
เสียงอะไรอะพี่
ผมคงต้องบอกพี่แล้วแหละ น่าจะโหงพายพี่
คือตัวอะไรอะ
มันเป็น มันเป็นเสียง พวกพี่พี่พี่อย่าไปสนใจเลยพี่เดี๋ยวพี่จะโดนมันหลอก
ไม่เคยได้ยิน
ขึ้นมาทางนี้เลยพี่
ง่ายเหรอ ป่าเนี่ย กูจะกูจะกินไม่ทั้งไส้เลย
ผมนี่เบื่อไอ้พวกนี้จริงๆเลย
รีบไปไหน หน้ารอ
มึงช่วยออกมาให้กูเห็นหน้าได้ไหม
นี่กูจะกินมึง
มึงคิดว่าทำได้ก็มา ไอ้พวกวิปริตวิปลาสเด้ย
มึงจะไม่ได้ออกจากป่านี้
กูไม่อยากถามพวกมึงนะ แล้วกูไม่ชอบพูดคำหยาบเลยกูไม่อยากจะพูดนะแต่พวกมึงพูดกับกูก่อนนะ เสียงหายไปแล้วพี่พี่
มึงอย่ามาอวดดิ
พี่ พี่ซูไปอยู่ตรงนั้นก่อนครับพี่ซูให้ให้อยู่หลังหินก่อน
อยากเจออาจารย์มึง
วันดีกับพวกกู
อะไรกูไม่มีอาจารย์
โกหก วันนี้กูจะถลอกหนังหัวมึง กูจะฆ่ามึง
พี่พี่ มันเห็นอะไรแวบๆเลย มึงมามึงมา รอบที่แล้วนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหมไอ้โหงพาย อืม เสียงคือรอบป่าเลยนะครับผมให้พี่ซูเนี่ยไปยุรังผมก่อน อ้าว
รอบนั้นกูแค่พลาด รอบนี้มึงจองจริง
อยากไปเกิดใหม่หรือเปล่าครับหรือว่าอยากลงไปในนรก
กูคิดว่ามึงทำได้ก็ลองดู
จับตัวพระราชาไปแล้ว
มึงอย่ามั่วพระราชานี่ไม่โดนจับไปหรอกพวกมึงเนี่ยกระจอกเจอแค่เจอกูก็ไม่ไหวแล้วพระราชานี่โหดกว่ากูอีก
มึงจะมาว่าเจ๋ง
วันนี้
หน้ารอ
มึงหาพระราชาไม่เจอหรอก
กูไม่อวดเก่งหรอกแต่มึงช่วยมาให้กูเห็นหน้าได้ไหมกูอยากเจอหน้าพวกมึงว่ะ
ไม่เห็นตัวกูหรอก
มนุษย์เจ้าเล่ห์
คิดว่ามึงเก่งมาจากไหน
กูจะกินน้องมึงกูขอน้องมึงได้ไหม
มึงเก่งจริงเนื้อเข้ามา
กูหิว กูหิว
เก่งจริงก็เข้ามาครับไม่ต้องมาพูดมากผมไม่ชอบนะ ผมนี่เรียนวิชาเนี่ยผมไม่อยากจะทำร้ายใครนะครับ ก็เรียนเพื่อมาป้องกันตัวเฉยๆ
ของขึ้นมา
ผมขอเถอะ ให้พวก พวกเองอะไป ไปตอนนี้ผมไม่อยากทำร้าย
กูจะโจรางโจรเวรมึงไปทุกชาติ
โอ้โหขนาดนั้นเลยล่ะ
ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติกูจะเอาคืน
ถ้าขนาดนี้นี้ก็ต้องเจอไม้เด็ดนะ มา พี่ เดี๋ยวผมขอ สวดมนต์ แป๊บหนึ่งมันเจอผมแน่ พี่ๆผมต้องใช้ ผมต้องให้พระราชาเนี่ยน่าจะช่วยผมละ ก็คงต้องมีวิธีนี้วิธีเดียว ผมให้โอกาสพวกเองออกไป เดี๋ยวนี้
กูไม่ไป มึงจะทำอะไรกู
อืมไม่ยามผมนี่ไม่ว่านะมายามการที่พระราชาสอนผมนี่
นี่มึงตายที่นี่แหละ
เสียงนี่คืออยู่รอบผมเลยนะ ได้เลยมา เสียงนี่โคตรทุเรศเลยนะครับพี่ๆ รีบไปกันดีกว่า เสียงหลอนมากๆเลยนะครับ ผมจะถ่ายเป็นกล้องหลังให้พี่ๆดู เสียงเหมือนจะหายไปเลยนะคนนึง เสียงหายไปแล้วพี่ๆ ไม่รู้ว่าพวกมันหนีไปหรือเปล่า ผมไม่อยากจะทำร้ายใครเลยนะในป่านี้เพราะผมเนี่ยมาแบบเป็นมิตรนะครับ เสียงเหมือนมันจะหายไปละ ข้าบอกแล้วข้าไม่อยากจะทำร้ายพวกเอง เรารีบเดินทางกันต่อดีกว่า พี่ซู
อืม เนี่ยติดอยู่นี่
โอ้ย
แล้วมันต้องเดินไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวผมพาไปครับพี่ซูไม่ต้องกลัว เฮ้ย เราถึงครึ่งทางแล้วพี่ซู ไปเดินไปทางนี้เลยครับ อยู่ดีๆเราก็มาโผล่ตรงครึ่งทางเลยนะครับพี่ๆนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากๆ นี่ไงพี่ๆ หินเมืองใหญ่ พี่ซูเดินดีๆนะพี่
เดี๋ยว
เราโผล่มาตรงนี้ได้ละ ถ้าเราเข้าเขตเมืองลับแลเนี่ยไม่มี สิ่งอันตรายเนี่ยมาทำลายเราได้นะ เดี๋ยวพี่ซูนั่งตรงนี้ก่อน พี่พี่พี่ซูไม่ต้องกลัวนะไอ้เมื่อกี้ผมได้ จัดการไปละ
นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นหงพายพี่ที่ ถ้าผมว่าไม่ผิดเนี่ย พ่อพี่เนี่ยได้สั่งให้ผมไปเอาแร่นินนำทมินมา แล้วผมเนี่ยได้เอาไปให้เจ้าชายแล้วนะ แต่เหมือนเจ้าชายนะอยากจะให้ผมคืนมากๆเลย ผมก็ไม่รู้จะยังไง อ่ะพี่ซูนั่งตรงนู้นก่อนพี่ เราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า พี่ซูเนี่ย ชินครับน่าจะชินกับโลกมนุษย์มากขึ้นเยอะเลยแล้วนะครับพี่พี่ โอเค เดี๋ยวเราจะ รีบเดินทางกันต่อเลย แต่ขอนั่งพักสักครู่เมื่อกี้เนี่ยมันกินแรงผมไปมากเลยนะการเป่าคาถาแต่ละครั้งเนี่ย กินแรงผมเยอะมาก ขอนั่งพักสักครู่นะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เดินมาถึงครึ่งทางของเมืองลับแลแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง รีบไปดีกว่า แต่คือตอนนี้แบต แบตผมเนี่ยน่าจะไม่ไหวละไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่า ก็โอเคครับเดี๋ยว แบตหมดแล้วพี่ๆเจอกันคลิปหน้าครับ